ไม่ทันละ ไม่ทันละ
เฮ้ยมันแรงกว่าเดิมปะ
มันหนีไปไหนแล้ววะ
ตาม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  ไอ้เหี้ยแรงวะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยยังเกีย
สัตว์เอาไม่ตาย
เอาหนีไปไหน
เฮ้ยจุดแก๊สไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรมันไหม้วะเนี่ย โอ้ยผมไหม้